อ่าสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้เราก็มาทำสวนนี่สามหลังสุดท้ายแล้วนะฮะ เดือนนี้ก็ปิดงาน อ่ามีลูกชายใหญ่กับลูกชายคนที่สองนะนะมาช่วยตัดนะ จะมีน้องสาวอีกคน จุดนี้จะเป็นสามหลังนะฮะ แต่รวมกันสามหลังพื้นที่ก็ ประมาณที่สวน สามหลังก็ประมาณไร่หนึ่งนะ ที่จัดสวนนี้นะประมาณไร่หนึ่งสามหลังอาจจะอยู่ติดกันหมดนะฮะ อยู่ติดกันหมดเลย นี่ก็เดือนละครั้งนะครับตัวนี้เดือนละครั้ง หญ้าก็กำลังสวยเลยโดนฝนมาด้วย ตัดง่ายฮะ ไม่เหนียว ใช้เอ็นเบอร์สองนะฮะ เครื่องสองตัวนี้ก็ ห้าพันแปดร้อยรอบนะ แรงใช้ได้ฮะ เป็นเครื่องของจีนหมดนะฮะตอนนี้ ผมซื้อมา อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าๆนะเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบไงเนี่ย จำได้ ซื้อร้านแถวปากช่องนี้แหละ ก็แรงใช้ได้อยู่ แต่ไม่ถึงหกพันรอบนะ ผมมีอีกตัวหนึ่งก็หนึ่งหมื่น สองพันรอบนะแต่ไม่ใช้เอาไว้ใช้ อ่าหญ้ายาวๆหญ้าธรรมชาติอะไรพวกนี้ ก็เก็บเอาไว้ใช้ ซื้อมาตัวนึงเป็นตัวสีเหลืองนะ แดงสุดๆตัวนั้นนะ มันจะมีมะม่วงปีนี้มะม่วงอ่า ติดดอกแล้วร่วงหมดฮะ ไม่ค่อยติดลูก มะยมชิดก็ไม่ค่อยติด อ่าเป่าลูกสะใภ้เป่า จะมีทำงานบ้านสองคน อันนี้ลองกองนะฮะ ในลองกอง ยังไม่มีลูกเลย ลมแรงแล้วมาเลยเชื่อมอันนี้ล็อกเอา มันมันโยกนะเวลาลมพัดจะโยก ผมก็เลยทำโครงเหล็กล็อกเอาไว้ก่อน โตแล้วเริ่มโตแล้ว เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะออกลูกแค่นั้นแหละ <laughs> พออยู่ได้ลองกองพออยู่ได้อยู่ <coughs> ตัดสามฮะ เป่าหนึ่ง ทำงานบ้านสองเนี่ยก็ ครึ่งวันสองหลังก็ครึ่งวัน จะมาช่วยกันต่อทีนี้ช่วยกันกวาด มีแต่คนตัดเก่งๆวันนี้ตัด ครึ่งวันก็น่าจะจบนะสามหลัง แต่ก็ต้องมาตัดชาอีกนะ ตัดเลือชาก็งวดนี้ต้องข้างบนนี้ก็ต้องตัดแล้วนะ งวดที่แล้วไม่ได้ตัดข้างบนนะ อ่าข้างบนเนี่ย ย้อนแสงนะฮะ ข้างบนนี่ไม่เท่าไหร่ก็ ตัดง่าย แต่ข้างบนนู้นมันต้องเอา อ่าเครื่องมือพิเศษเกี่ยวกับ คอกรถ ก็ขับไปก็ยืนบนคอกนั่นแหละ จะมีจะมีเหล็กอยู่ตัวหนึ่งผมทำเหล็กอยู่ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ แดดดีครับวันนี้แต่บ่ายๆฝนจะตกบ้าง นะ โอเคครับสวัสดีครับ